พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เชิญมาดูเชิญมาฟัง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ก็ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้รายการของเราได้ตั้งชื่อเรื่องแบบนี้เพราะว่า ตรงกับ เหตุการณ์เรื่องราวในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบหก ซึ่ง เป็นบทความที่มีการบันทึกเอาไว้ถึงเรื่องราวสองตอนด้วยกัน นั่นก็คือตอนแรกเป็นเรื่องราวที่เชิญชวนประชากรทั้งหลายทั้งคนต่างชาติก็ดีคนอิสราเอลก็ดีให้มีโอกาสมาร่วมกันนมัสการแซ่ซ้องถวายสรรเสริญพระเจ้าร่วมกับคนอิสราเอลร่วมกับพระเจ้าของอิสราเอลทั้งๆที่พวกเขาไม่รู้จักกับพระเจ้าก็ตามนะครับนี่เป็นการเชิญชวนให้ทุกคนได้มีโอกาส เข้ามานมัสการพระเจ้าถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกัน และอีกภาคหนึ่งในสดุดีบทที่หกสิบหกนี้นะครับก็ได้พูดถึงการนมัสการพระเจ้าเป็นการส่วนตัวเป็นส่วนบุคคล ระหว่าง ผู้ที่ศรัทธาในพระเจ้าเลื่อมใสในพระเจ้าและถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นการส่วนตัวนั่นก็คือเป็นการแสดงตัวตนของตัวเองในการที่จะนมัสการพระเจ้าจากประสบการณ์ตรงที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจากการช่วยกู้ของพระเจ้านะครับถ้าเราได้รับการช่วยกู้อย่างไรถ้าเรามีประสบการณ์กับพระเจ้าอย่างไรเราก็จะสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็จะเป็นพยานและจะยกย่องพระเจ้าได้จากเหตุการณ์ตรงโดยที่ไม่ต้องเสแสร้งไม่ต้องแต่งเรื่องหรือไม่ต้องสร้างเรื่อง ไม่ต้องไปค้นคว้าอะไรมากมายเพราะว่าเป็นเรื่องจริงตรงจากชีวิตของเราในการนมัสการพระเจ้าเพราะเรามีประสบการณ์แบบนั้นนี่เป็น สิ่งที่น่าสนใจและเป็นเรื่องที่เหมาะสมสำหรับเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตเหมือนกับที่เราใช้ชีวิตในคริสตจักรใช้ชีวิตในสังคมปัจจุบันนี้เราคริสเตียนก็จะเชิญชวนผู้ที่ไม่รู้จักกับพระเจ้า ให้มีโอกาสมาถวายเกียรติแด่พระเจ้าร่วมกับเรา ในการนมัสการและในการรับพระพรจากพระเจ้าร่วมกันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดคือชีวิตส่วนตัวของเราในการนมัสการพระเจ้านั้นก็จะต้องเข้มข้นด้วยนะครับ ดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายด้วยนะครับในแต่ละวันในการดำเนินชีวิตของเราให้เราพิจารณาดูว่าชีวิตของเราในแต่ละก้าวแต่ละช่วงจังหวะของชีวิตนั้น เรามีประสบการณ์อะไรบ้างเรามีเหตุการณ์ใดบ้างที่เรามั่นใจว่านี่เป็นการ ที่พระเจ้าได้ทรงช่วยเราให้ก้าวข้ามปัญหาต่างๆมาได้ให้ก้าวข้ามอุปสรรคขวากหนามในชีวิตมาได้ ถ้าเรามีเหตุการณ์เหล่านั้นและจดจำระลึกถึงเหตุการณ์ต่างๆบ่อยๆมากๆเราค้นหาดูว่าเราได้รับบทเรียนอะไร เราเติบโตอะไรบ้างจากการช่วยกู้ของพระเจ้าที่มีเข้ามายังชีวิตของเราในแต่ละช่วงในแต่ละตอนผมเชื่อว่าแน่นอนนะครับทุกคนจะมีประสบการณ์ไม่มากก็น้อยเพียงแต่ว่าเราได้ลำดับเหตุการณ์เหล่านั้นเข้ามาว่าเป็นพรสำหรับชีวิตของเราหรือเปล่าซึ่งในภาษาของการพูดคุยกันทางวิชาการก็บอกว่าเราได้ถอดบทเรียนอะไรจากความเจ็บปวดที่เราได้รับแล้วนำมาเป็นพระพรที่เราเห็นว่าพระเจ้าช่วยกู้เราและเรามีบทเรียนอะไรเราจะเติบโตอย่างไรและเราจะใช้บทเรียนนี้เป็นบรรทัดฐานในการที่เราจะก้าวต่อไปเป็นบันไดที่เราจะก้าวต่อไปสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้สึกรู้สาอะไรเลยช่วยก็ช่วยก็เท่านั้นไม่มีใครดูแลก็เท่านั้นมีความสุขก็เท่านั้นนี่ก็คงจะแปลกแล้วนะครับถือว่าวิญญาณจิตน่าจะผิดปกตินะครับแต่ว่าเราจะต้องมีความรู้สึกบ้างว่าเราทุกข์แล้วเราได้รับการปลดปล่อยอย่างไรมีประสบการณ์อย่างไรเราถ่ายทอดได้นำพรเหล่านั้นให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าโอ้จริงๆแล้วเห็นคนนี้เป็นอย่างนั้นจริงๆและพอเขาได้รับการช่วยกู้จากพระเจ้าเขาเปลี่ยนแปลงชีวิตและชีวิตของเขาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเหมือนที่เขาพูดเหมือนที่เขานมัสการพระเจ้าของเขาจริงๆนี่จะเป็นพรสำหรับเราและสำหรับบุคคลอื่นด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับนี่จึงเป็นสิ่งที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายว่าเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าในสดุดีบทที่หกสิบหกเนี่ยนะครับเราจะเห็นเหมือนกับว่าเป็นพระคัมภีร์สองบทสองตอนมารวมกันเป็นตอนเดียวกัน เพราะว่าในตั้งแต่ข้อหนึ่งไปจนถึงข้อที่สิบสองจะพูดถึงการนมัสการ ในภาพของส่วนรวมที่มีการนมัสการถวายเกียรติแด่พระเจ้าและหลังจากนั้นนะครับในข้อที่สิบสามเป็นต้นไปจนถึงข้อที่ยี่สิบเราก็จะเห็นว่าเป็นภาพของการนมัสการพระเจ้าเป็นการส่วนตัวหรือไม่ก็เป็นการนมัสการที่มีผู้แทนที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแทนประชากรของพระเจ้านั่นเองนะครับคุณผู้ฟังครับผู้เขียนสดุดีบทนี้เนี่ยได้สรรเสริญพระเจ้าที่พระองค์ได้ตอบคำอธิษฐาน และพระองค์ได้ทรงช่วยกู้พวกเขาให้พ้นภัยพานการคุกคามของศัตรู ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านพระคัมภีร์ได้ลงความเห็นว่าอาจจะเขียนขึ้นในช่วงเวลาที่พระเจ้าทรงช่วยกอบกู้ยูดาห์จากการถูกโจมตีของกองทัพอัสซีเรีย ตามที่บันทึกในพระธรรมสองพงกษัตริย์นะครับแต่ก็มีผู้รู้บางท่านก็ได้โยงเหตุการณ์เหล่านี้ ไปถึงการกอบกู้อิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของกษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์นะครับซึ่งการนมัสการอาจจะเป็นการนมัสการพิเศษในช่วงเวลาระลึกถึงการช่วยกู้ของพระเจ้าเหมือนกับการถวายขอบพระคุณพระเจ้าที่มีการจัดขึ้นเป็นพิเศษที่ยิ่งใหญ่ซึ่งผู้เขียนก็ได้กล่าวถึงว่าได้มีการเชิญชวนประชาชาติทั้งหลายให้เข้ามาร่วมสรรเสริญพระเจ้าในการช่วยกอบกู้พวกเขาในคราวนี้ด้วยนะครับซึ่งในสดุดีบทที่หกสิบหกข้อแปดก็ได้บันทึกไว้อย่างนี้นะครับว่า ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าของเรา จงให้เสียงสรรเสริญพระองค์เป็นที่ได้ยินนั่นหมายความว่าให้ทุกคนร่วมกันนมัสการสรรเสริญพระเจ้านะครับ ซึ่งในพระธรรมตอนนี้ตอนแรกเริ่มต้นในข้อที่หนึ่งได้เขียนว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้าจงร้องเพลงสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ จงถวายเพลงสรรเสริญพระสิริของพระองค์ ซึ่งเป็นการชี้ให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ ควรค่าแก่การสรรเสริญ เพราะว่าพระเจ้านั้นไม่ได้เป็นเหมือนมนุษย์ที่บ้าอำนาจที่ขี้โอขี้โอ้อวดวางกล้ามที่ต้องการการยกย่องสรรเสริญต้องการชื่อเสียงต้องการความยิ่งใหญ่และอยากให้มีคนมายกย่องชมเชยตลอดเวลาแต่ว่าพระเจ้านั้นพระองค์มีทุกสิ่งพร้อมอยู่แล้วเป็นการสมควรที่เราผู้ที่ได้รับการช่วยเหลือผู้ที่สำนึกถึงพระพรสำนึกถึงพระคุณนั้นจะแซ่ซ้องสรรเสริญพระเจ้าทั้งๆ ทที่เกียรติและศักดิ์ศรีและ พระสิริต่างๆสง่าราศีของพระเจ้านั้นมีพร้อมบริบูรณ์เราไม่จำเป็นต้องยกย่องพระองค์พระองค์ก็ทรงเดชานุภาพ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเกียรติของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าก็เต็มล้นสำแดงอยู่ในสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงกระทำในพระราชกรณียกิจที่พระองค์กระทำอยู่แล้วแม้เราไม่สรรเสริญพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าก็ไม่ได้มัวหมองหรือลดน้อยถอยลงไปแต่เพียงแค่เราถวายสรรเสริญพระเจ้าเพราะเราสำนึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระองค์ไม่ต้องการสิ่งใดที่มนุษย์จะมาปรนนิบัติพระองค์ด้วยมือของเราแต่พระเจ้ายิ่งใหญ่เพียงพอแล้วด้วยพระสิริของพระองค์เราตอบสนองความยิ่งใหญ่นี้ด้วยการสรรเสริญพระเจ้านั่นเองครับ ซึ่งภาพของการถวายเกียรติและสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเราสามารถย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ครั้งที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงบนหลังลาและเสด็จเข้าสู่กรุงเยรูซาเล็ม ประชาชนต่างๆต่างก็พากันออกมายืนอยู่ริมทางนะครับโบกใบไม้ใบปาล์มพร้อมกับร้องเสียงดังถวายเกียรติแด่พระเจ้าว่าขอพระองค์ทรงพระเจริญสมกับที่พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา แต่ปรากฏว่านักศาสนาผู้ที่เคร่งศาสนาทั้งหลายในเวลานั้นก็อิจฉาและไม่พอใจมาบอกพระเยซูว่าจงสั่งให้ประชาชนเงียบๆได้ไหม แต่พระเยซูตอบว่า แม้ว่าคนเหล่านี้จะเงียบเสียงแต่ว่าก้อนหินก็จะเปล่งเสียงสรรเสริญเรา คุณผู้ฟังครับเพราะว่าพระเจ้าคู่ควรในการที่จะได้รับการสรรเสริญคู่ควรในการที่จะได้รับการนมัสการทั้งนี้เพราะว่าแผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะนมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับผมจะนำพระคำของพระเจ้าในตอนนี้นะครับมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังครับจากพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบหก ตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปจนถึงข้อที่ยี่สิบนะครับพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบหกข้อหนึ่งถึงข้อที่ยี่สิบ มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงโห่ร้องด้วยความชื่นบานถวายแด่พระเจ้า จงร้องเพลงสดุดีพระสิริแห่งพระนามของพระองค์ จงถวายเพลงสรรเสริญพระสิริของพระองค์ จงทูลพระเจ้าว่าพระราชกิจของพระองค์ช่างน่าครั่นคราม ฤทธานุภาพของพระองค์ก็ใหญ่ยิ่ง จนศัตรูจำต้องหมอบราบต่อพระองค์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นจะนมัสการพระองค์ เขาทั้งหลายจะร้องเพลงสดุดีพระองค์ร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์ จงมาดูพระราชกิจของพระเจ้า กิจการของพระองค์น่าครั่นครามท่ามกลางมนุษย์ทั้งหลาย พระองค์ทรงเปลี่ยนทะเลให้เป็นดินแห้งคนเดินข้ามแม่น้ำไป ที่นั่นเราได้ยินดีในพระองค์ ผู้ทรงปกครองด้วยพระอานุภาพของพระองค์เป็นนิจ พระเนตรของพระองค์เฝ้าจับจ้องบรรดาประชาชาติอยู่ อย่าให้พวกกบฏยกย่องตนเอง ชนชาติทั้งหลายเอ๋ยจงถวายสาธุการแด่พระเจ้าของเรา จงให้เสียงสรรเสริญพระองค์เป็นที่ได้ยิน พระองค์ทรงให้เราอยู่ท่ามกลางคนเป็น และไม่ทรงยอมให้เท้าเราพลาด ข้าแต่พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงลองใจข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงถลุงพวกข้าพระองค์อย่างถลุงเงิน พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายเข้ามาในข่าย พระองค์ทรงวางความทุกข์ยากไว้บนหลังพวกข้าพระองค์ พระองค์ทรงให้คนขับรถรบแล่นทับศีรษะของข้าพระองค์ทั้งหลาย พวกข้าพระองค์ต้องลุยน้ำลุยไฟ แต่พระองค์ยังทรงนำข้าพระองค์ทั้งหลายมาสู่ที่กว้างใหญ่ ข้าพระองค์จะมายังพระนิเวศของพระองค์พร้อมด้วยเครื่องบูชาเผาทั้งตัว ข้าพระองค์จะแก้บนต่อพระองค์ตามที่ริมฝีปากข้าพระองค์ได้พูดไว้ และที่ปากข้าพระองค์สัญญาเมื่อมีความทุกข์ลำบาก ข้าพระองค์จะถวายสัตว์อ้วนพีเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระองค์พร้อมกับควันหอมจากแกะผู้ ข้าพระองค์จะถวายบูชาด้วยวัวผู้และแพะผู้ บรรดาผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าขอเชิญมาฟัง และข้าพเจ้าจะบอกว่าพระองค์ได้ทรงทำอะไรเพื่อข้าพเจ้าบ้าง ปากข้าพเจ้าได้ร้องทูลพระองค์และลิ้นข้าพเจ้าได้ยกย่องพระองค์ ถ้าข้าพเจ้าได้บ่มความชั่วไว้ในใจ องค์เจ้านายจะไม่ทรงสดับ แต่พระเจ้าทรงสดับแน่ทีเดียวพระองค์ใส่พระทัยในเสียงอธิษฐานของข้าพเจ้า สาธุการแด่พระเจ้า เพราะว่าพระองค์ไม่ทรงปฏิเสธคำอธิษฐานของข้าพเจ้า และไม่ทรงเอาความรักมั่นคงของพระองค์ไปจากข้าพเจ้า คุณผู้ฟังครับในพระธรรมตอนนี้เราก็ได้เห็นนะครับว่าผู้เขียนพระธรรมสดุดีได้เริ่มต้นด้วยการเชิญชวนทุกทุกคนให้มาร่วมนมัสการพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงฤทธิเดชาพระองค์ทรงช่วยกู้พวกอิสราเอลให้พ้นจากอุปสรรคขวากหนามที่ขวางกั้นพวกเขามาได้ ทั้งการข้ามทะเลแดงการข้ามแม่น้ำจอร์แดนดังนั้นพวกเขาจึงชื่นชมยินดีและมีการนมัสการเฉลิมฉลอง และพระองค์ทรงเตือนบรรดาประชาชาติว่า อย่าได้คิดกบฏต่อพระเจ้า และผู้เขียนยังเชิญชวนให้ทุกคนสรรเสริญพระเจ้าโดยย้ำว่าพระเจ้าทรงปกป้องเราเสมอไป แต่อย่างไรก็ตามเราจะต้องไม่ลืมว่าพระเจ้า จะยังทรงทดสอบทรงตีสอนและทรงชำระเราทั้งหลาย พระองค์จะทรงอนุญาตให้เราต้องพบกับความทุกข์ยากลำบาก ทรงอนุญาตแม้กระทั่งให้เราพบกับความเจ็บปวดพ่ายแพ้ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนั้นก็เพื่อให้เกิดผลดีในที่สุด ซึ่งในตอนสุดท้ายของพระคำตอนนี้นะครับผู้เขียนได้ขอบพระคุณพระเจ้าและได้เชิญชวนให้ทุกคนมาฟังคำพยานว่าพระเจ้าได้ทรงช่วยกู้พวกเขามาอย่างไรบ้าง และได้เตือนว่า หากมีความผิดบาปให้เราสารภาพกับพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะได้ทรงฟังคำร้องทุกข์ของเรา เพราะพระองค์ทรงเอาใจใส่เราเสมอนะครับ คำว่าเสลาที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ เป็นเครื่องหมายทางดนตรีเพื่อบังคับให้หยุด จะได้คิดใคร่ครวญและเพื่อยกเสียงขึ้นเสมือนกับการเปลี่ยนคีย์ดนตรีหรือเปลี่ยนท่วงทำนอง ดังนั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราควรจะหยุดเป็นช่วงๆเพื่อใคร่ครวญไตร่ตรองและอธิษฐานตอบสนองในพระคำของพระเจ้า บทเพลงต้องมีเสลาคือการหยุดพักการดำเนินชีวิตของเราก็ต้องมีเสลาด้วยเช่นเดียวกันเป็นช่วงเวลาที่เราจะฟังพระเจ้าหยุดพักความวุ่นวายในชีวิตของเราสงบใจลงรอฟังพระดำรัสของพระเจ้าที่จะเข้ามาถึงชีวิตของเราและแน่นอนครับสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายในวันนี้คือหาโอกาสในการที่จะเป็นพยานในสิ่งดีที่เราได้รับจากพระเจ้าให้คนอื่นได้รู้ได้รับทราบว่าพระเจ้ากระทำกิจอะไรในชีวิตของเราเราได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนั่นคือการเป็นพยาน นำคนให้รู้จักกับพระเจ้าและเป็นโอกาสที่จะนำให้พวกเขามาร่วมนมัสการสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าของคนอิสราเอลองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราและองค์พระผู้เป็นเจ้าของประชาชาติทั้งหลายครับ คุณผู้ฟังครับผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไปขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
ต้องเดินทาง ทุกก้าวย่างมุ่งตรงไป จุดหมายข้างหน้าเห็นแต่ขอบฟ้าไกลไกล ลำบากเพียงไหนขอเดินตามพระองค์ ก้าวให้ทัน ทุกทุกวันอย่าได้พะวง วางใจพระเจ้าทุกคืนค่ำเช้าชั่วโมงแล้วจะมั่นคงในหนทางชีวิต บอกกับใจ ก้าวเดินไป ข้างหน้า อย่าหยุดและคว้าซ้ายทีหลังที ระวังข้างหน้ามีสิ่งเลวร้ายมากมีมาหลอกมาดีมาล่อลวงหัวใจ ก้าวอีกนิด ตามพระคริสต์แล้วก้าว ไป ดูสิดูนั่นประตูสวรรค์รำไร คงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม บอกกับใจ ก้าวเดินไป ข้างหน้า อย่าหยุดและคว้าซ้ายทีหลังที ระวังข้างหน้ามีสิ่งเลวร้ายมากมี มาหลอก มาดีมาล่อลวงหัวใจ ก้าวอีกนิด ตามพระคริสต์แล้วก้าวไป ดูสิดูนั่นประตูสวรรค์รำไร คงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชมคงอีกไม่ไกลเราต้องได้ชื่นชม